I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเข้ามาที่ LINE นะครับ แล้วเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับ พอเข้ามาปุ๊บ เห็นคำสั่งใหม่เพิ่มมาครับ ด้านล่างนะครับ มีคำสั่งว่าอวตารนะครับ สามารถถ่ายรูปตัวเราเองได้นะครับ เอ้ย ก็เลยลองกดเข้าไปดูครับ ทีนี้ครับ มันก็จะให้เราถ่ายรูปนะครับ อันนี้ผมถ่ายไว้แล้วนะ ถ้าใครที่เข้ามาใหม่มันจะไม่ถูกถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มันจะให้เราถ่ายใหม่นะครับ ถ้าเราจะถ่ายใหม่ไปที่บวกครับปุ๊บ ทีนี้ก็ถ่ายรูปครับ โอเคครับ ถ่ายแล้ว <laughs> รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งครับ มีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะครับ <laughs> มีหนวดจิ๋มด้วย <laughs> โอเคครับ อันไหนดี อันนี้แล้วกัน ตาแป๊วนะครับ ทีนี้มันสามารถแก้ไขได้นะครับ เพื่อนๆลองกดเข้าไปแก้ไขดูก่อน ทีนี้ก็จะมีคำสั่งให้เราแก้ไขนะครับ ลงมาข้างล่างนะ เห็นไหมครับว่ามันจะมีนี่แถบนี้ครับ มีหน้าตาคิ้วจมูกปาก เพื่อนๆก็เลือกเอาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับดูก่อนนะครับ อันแรกทรงผมครับ ทรงผมก็ ผมว่าทรงนี้ก็โอเคนะ ไถข้างหน่อยนะครับ แล้วก็ตา นะครับ ตาก็มีรูปหน้าหูนู่นนี่นั่นเลยครับ หน้าตา คิ้วนะครับ จมูก ปาก เมคอัพ หนวดเคราไม่เอาเลยหน้าใสดีกว่า แว่นตา เซตนะครับ นี่มีสามารถเลือกเสื้อผ้าได้นะครับ แล้วก็บนก็คือพวกเสื้อผ้า เพื่อนๆลองเล่นดูนะ เพราะว่ารายละเอียดผมว่ามันเยอะมากนะครับ ถ้าเล่นไปเล่นมาผมว่ามันจะเพลินเกินไปนะครับเนี่ย สมมติด้านล่างหมดแล้ว ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงที่มีรูปเสื้อผ้ากับหน้านี่คืออะไรครับ อ๋อ หน้าก็คือแต่งหน้า อ๋อ โอเคครับ ก็คือเขาแยกไว้ให้เราครับ เราไม่ต้องหาแบบนี้ครับ เราก็กดบนล่างบนล่างก็ได้ครับ มันจะแยกหมวดหมู่ให้เราครับ เฉพาะส่วนที่เป็นใบหน้ากับส่วนที่เป็นเสื้อผ้าแค่นั้นเองครับ แค่นั้นนะ เสร็จแล้วนะ สมมติเอาตามนี้ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ ปึ๊บ นี่เพิ่มมาแล้วครับ เย่ แล้วไงต่อ อ๋อ ผมมี2อันครับ อ๋อ ถ้าสร้างไว้หลายอันก็จะมีแบบนี้ ด้านบนมีอะไรครับ มีดาว อ๋อ เป็นรูปหลักนะครับ อันที่2คืออะไร มันเป็นขยับตามหน้าเราครับ อ๋อ มันถ่ายได้ครับ ลองนะ อ๋อ เหมือนแบบทำเป็นรูปโปรไฟล์ครับ อ๋อ <laughs> ดีครับ ดีครับ ลองเข้าไปใหม่ เพื่อนๆต้องลองเล่นดูเองนะ มันละเอียดมากเลย ข้างบนมีคำสั่ง save save ทำไม อ๋อ แชร์ครับ ไม่เป็นไร ด้านล่าง อันที่ยังไม่ได้กดจะเป็นใช้อวตารนะครับ แล้วก็มีให้เลือกอีกนะครับ มันกดถ่ายรูปทีนึงถ่ายรูป อ๋อ แล้วก็แต่งได้ครับ อ๋อ นี่ก็แต่งได้ ใส่นู่นนี่นั่นเพิ่มได้ อ๋อ โอเค แล้วถ้าเป็นวิดีโอได้ไหม สมมติผมร้องเพลง แล้วผมจะลองกดค้างมันจะถ่ายไหม ถ่ายด้วยครับ เจ๋ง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  แล้วยังไงครับ เสร็จสิ้น อ๋อ ก็เป็นวิดีโอไว้แชร์ครับ กับเซฟบันทึก อ๋อ ไม่มีอะไรเนี่ย <laughs> อันอื่นล่ะ ก็เป็นให้ใช้นะครับ แล้วก็มีตกแต่งสี background อ๋อ เพื่อนๆสรุปไปลองเล่นดูเองแล้วกันนะ รายละเอียดมันเยอะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ โอเคครับ มาแนะนำแล้วกันนะเพื่อนๆ แต่ที่ว่าหน้าแรกอ่ะมันสามารถเอามาได้ด้วยนะ เนี่ยผมเอาไว้ตรงเนี้ย ผมไปที่แต่งโปรไฟล์อ่ะ แล้วก็เลือกไปที่รูปเราอ่ะ รูปคนอ่ะ คืออวตารอ่ะ แล้วก็เลือก action มาครับ มันก็จะมาเนี่ย อันนี้แล้วกัน เนี่ยครับ บางอันมันก็เป็นวิดีโอ บางอันมันก็ไม่เป็นวิดีโอนะครับ เพื่อนๆลอง ถ้าเป็น play นี่คือวิดีโอ อย่างเงี้ย แล้วก็บันทึก มันก็จะเป็นโปรไฟล์เคลื่อนไหวให้เรา แบบเนี้ย โอเคครับ มาลองให้ดูครับว่ามันถ่ายรูปเป็นอวตารได้นะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆ เพื่อนๆลองเล่นดูนะ ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับ ลองเล่นพื้นฐานเฉยๆนะ โอเค ชอบกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย